สวัสดีพี่น้องผู้ที่ติดตามช่อง YouTube วินชาแนลครับ
ในกันแรกคือว่าธรรมจักรกัปปวัตนสูตร
มื้อนี้ผม
ในการแสดง
พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศงานสืบสานประเพณีแห่เทียนพรรษาเมืองสาเกตนครจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ธรรมะในมื้อนี้ ทำให้ โกณฑัญญะ ได้ ดวงตาเห็นธรรม
มื้อนี้ มาเบิ่งบรรยากาศนะครับในมื้อวันอาสาฬหบูชา
แล้วก็เป็นพระสงฆ์องค์แรก
นะครับ เทศกาลเข้าพรรษานะครับนี่คืองานประเพณี
เกิดขึ้นในโลกเพราะฉะนั้นมื้อนี้
แห่เทียนพรรษาของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ก็มีความหมายดีก็คือเป็นวันครบรัตนตรัย
บรรยากาศพี่น้อง บ่แดดที่พี่น้องมื้อนี้
มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อึมครึมอึมครึมครับ บรรยากาศครับพี่น้องครับ เดี๋ยว
เกิดขึ้นครั้งแรกของโลกนะครับ
ติดตามภาพบรรยากาศ ไปด้วยกันครับ
เพราะฉะนั้นมื้อนี้เป็นมื้อดี
ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่องวินชาแนลด้วยครับเด้อ
จังหวัดร้อยเอ็ด ก็ได้ถือโอกาส
ในครั้งนี้ครับ
นี่คือบรรยากาศนะครับ งาน สืบสานตำนานเทียนพรรษาเมืองร้อยเอ็ดนะครับ จากช่อง YouTube วินชาแนลนะครับ
นอกจากท่านประธานในพิธีแล้วนะครับยังมี
ไทยพี่น้องได้เบิ้งนะครับ พี่น้องเบิ้ง ครับ
ท่านอนุรักษ์มาศ
บริเวณ อัฒจันทร์
สภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขต 1ครับที่จะมาร่วมงานนะครับแล้วก็ยังมี
นะครับ บรรยากาศบางส่วน นะครับ ตอนนี้กำลัง รอขบวนอยู่นะครับ
ท่านนพดลจอมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านเสกไฟหลวง นายก
พี่น้องก็มาหลายครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ที่สำคัญครับแม่งานหัวเรือที่สำคัญของเราก็คือท่านณรงค์โพธิธีรนันท์นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด
นะครับ ตอนนี้ก็ทางพิธีกรเพิ่นก็กำลัง
พร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการต่างๆครับ
บรรยาย
ก็เป็นปรากฏการณ์
เกี่ยวกับกิจกรรมนะครับ โดยท่าน
ของชาว
อาจารย์ดรยุทธพงศ์มาศวิเศษ
เราได้สืบสานดำรงความเป็น
นะครับ
พื้นแผ่นดินแห่งพระพุทธศาสนา
นี่ก็จะเป็น บริเวณเวทีกลาง
ครับที่เราศึกษา
นะครับของลานสาเกตนคร
กันมาอย่าง
นะครับลานกิจกรรมของเมืองร้อยเอ็ดนะครับ พาพี่น้องเบิ่งบางส่วนครับ ช่วงรอขบวนครับ จากช่องวินชาแนลครับ
กำลังตามขบวนนะครับเข้ามานี้เป็นป้าย งานประเพณีสืบสานตำนานเทียนพรรษาร้อยเอ็ดประจำปีพุทธศักราช 2567 ซึ่งแสดงขบวนโดยวัดบึงพระลานชัย
ครับ ขบวนที่หนึ่ง คือริ้วขบวนของพี่น้องวัดบึงพระลานชัยโดยพระพรหมวชิรโสพล ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค10ฝ่ายธรรมยุทธ์และโรงเรียนสตรีศึกษาร้อยเอ็ด โดยท่านผู้อำนวยการนายจักรวาลเจริญทอง และรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไปนายประภาสศรีทอง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณนายชัยกรชัยอ้อมน้อย รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลนายเฉลิมชัยมาศหลุบเหลาและรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการนายจักรราชหินสุยครับ สำหรับรูปขบวนนะครับก็จะประกอบไปด้วย ส่วนประกอบที่เป็นป้ายนำขบวนของวัดบึงพระลานชัยแล้วตามด้วย ป้ายชื่อของโรงเรียนสตรีศึกษาร้อยเอ็ด ตามมาด้วยนะครับขบวนเฉลิมพระเกียรติปีมหามงคลครบรอบ6รอบ นักษัตริย์นะครับ72พรรษา ยอยศยิ่งฟ้ามหาราชาเอกองค์ เป็นเสลี่ยงอัญเชิญตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม2567แล้วก็ตามด้วย เสลี่ยงอัญเชิญตราพระนาม ที่เราท่านได้สืบทอดกันมาว่า วิธีการนำเทียนพรรษาไปถวายที่วัดนั้นนะครับหนึ่งในกลยุทธ์ที่จะทำให้ชาวพุทธศาสนิกชนมีจิตใจอันดีงาม ก็คือการร่ายรำ ซึ่ง ดูแล้วชมแล้วทำให้มีความสุข สุขทั้งผู้รำและสุขทั้งผู้ชม ถ้าเป็นสุขจริงดังกล่าวขอเสียงปรบมือให้กับขบวนรำโรงเรียนสตรีศึกษาร้อยเอ็ดในนามวัดบึงพลานชัยครับผม ขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะครับจักรวาลเจริญทองเป็นอย่างสูงนะครับร่วมกับท่านผู้บริหารและก็คณะครูอาจารย์ พี่น้องชาวคุ้มวัดบึงพลานชัยนะครับ
ครับกำลัง ร่ายรำนะครับ อยู่ในขบวนก็เป็น นักศึกษาจากโรงเรียนสตรีศึกษาร้อยเอ็ดนะครับซึ่งเป็น องค์กรให้การสนับสนุน คุ้มวัดบึงพระลานชัย ในการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษา เป็นประจำทุกปี นะครับเป็นขบวนรำฟ้อนที่สวยงามมากนะครับ
มาลา
ครับเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับไป
ดวงดอกไม้
ถึงด้านหน้าท่านประธานในพิธีนะครับ
มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา
สำ
พุทธ
หรับวัดบึงพระลานชัยนะครับเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ
คุ ณ ขอบูชา ธรรม
นะครับ
คุณ สังฆคุณรัต
พี่น้องชาวคุ้ม
น
วัดบึงพระลานชัยนะครับเป็นผู้มีศรัทธาแรงกล้าในพระพุทธศาสนา
ตรัย ขอบูชา มาลาหอ
ซึ่ง
ม
อ่อนช้อยสวยงามอย่างยิ่งนะครับ นี่คือการ แสดงออกถึงความมีศรัทธา ที่มีต่อพระพุทธศาสนาของพี่น้องชาวร้อยเอ็ด ต้องขอขอบคุณ พี่น้องชาวคุ้มวัดบึงพระลานชัยทุกๆท่านนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่ทุกท่านได้เสียสละแรงกายแรงใจ และกำลังทรัพย์ ในการมาร่วมสืบสานตำนานเทียนพรรษาร้อยเอ็ดประจำปีนี้ อย่างยิ่งใหญ่ครับ ในขบวน แห่เทียนพรรษานะครับ แต่ละขบวนก็จะแสดง สัญลักษณ์ ให้ท่านผู้ชมได้เห็น ถึงสถาบันหลักของชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือฝันสักนิดหนึ่งนะครับ คือวัดบึงพระลานชัยเนี่ยไม่ได้บันทึกไว้ว่าสร้างขึ้นในสมัยใด ใครเป็นผู้สร้าง แต่ปัจจุบันวัดบึงพระลานชัยเนี่ยเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ เป็นวัดพระธรรมยุตวัดแรกของจังหวัดร้อยเอ็ด สังเกตการเขียนชื่อวัดนะครับวัดบึงพระลานชัยตรงคำว่าลานจะใช้นอหนูสะกด ส่วนบึงพระลานชัยจะใช้ยอหญิงยอผู้หญิงสะกดนะครับ สาเหตุที่เขียนเช่นนี้ก็เพราะในสมัยโบราณเมื่อผู้ชายนักรบออกไปทำศึกสงครามแล้วได้รับชัยชนะกลับมา ก็จะใช้บริเวณที่ตั้งวัดเป็นลานฉลองชัยชนะ เพราะภายในวัดนะครับมีสระน้ำศักดิ์สิทธิ์หนึ่งสระ และเป็นหนึ่งใน5สระโบราณของจังหวัดร้อยเอ็ด สระมีชื่อว่าสระชัยมงคล งดงาม นะครับ มีการประดับตกแต่งต้นเทียนให้สวยงาม การปรับเปลี่ยนประยุกต์ ขนาดของต้นเทียนให้มีความเหมาะสมกับกาลสมัย แต่ยังคงความสวยงามเอาไว้
ครับถัดจากขบวนเสลี่ยงเทียนประจำปีแล้วนะครับ ก็จะเป็นขบวนถวายผ้าอาบน้ำฝน โดยคณะผู้บริหารคณะครูและก็ชุมชนวัดบึงพลานชัยครับ นำโดยท่านผู้อำนวยการนายจักรวาลเจริญทอง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไปนายประภาสศรีทอง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณนายชัยกรชัยน้ำอ้อม รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลนายเฉลิมชัยมาลุบเลาและรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการนายจักรราชหินตุ๋ยครับ ขอขอบคุณพี่น้อง ชาวโรงเรียนสตรีศึกษาและชุมชนวัดบึงพลานชัยเป็นอย่างสูงครับ ในขบวนนี้ก็จะ ถือพานเชิญผ้าอาบน้ำฝนนะครับ ซึ่งเป็นจิตศรัทธาที่พุทธศาสนิกชน พึงปฏิบัติในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษานะครับ
โอ้เป็นขบวนแห่เทียนที่ยิ่งใหญ่มากอาจารย์ นะครับ สวยสดงดงาม ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากพี่น้องชาวคุ้มวัดบึงพระลานชัย อย่างดียิ่งนะครับ อันนี้แสดงให้เห็นถึงแรงศรัทธา ที่มีต่อพระพุทธศาสนาของพี่น้องชาวคุ้มวัดบึงพระลานชัยครับ
ครับ ถัดจากขบวน ถวายผ้าสตรีสาร้อยเอ็ดครับผม
โอ้ยิ่งใหญ่สวยงามจริงๆครับ มีการแสดงสื่อให้ เราได้เห็นว่าในฤดูกาลเข้าพรรษานะครับคนที่เกี่ยวข้องก็มีการ ถวายเทียนพรรษา นะครับถวายปราสาทผึ้ง ผ้าอาบน้ำฝนผ้าจะนำพรรษาเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งพี่น้องชาวคุ้มวัดบึงพระลานชัยได้แสดงสื่อให้เห็นได้ครบถ้วนเลยนะครับ และที่ตามมา ต่อจาก พี่น้องชาวคุ้มวัดบึงพระลานชัยนะครับ ก็จะเป็นขบวน แห่เทียนพรรษาหรือสืบสานตำนานเทียนพรรษาจากพี่น้องชาวคุ้ม วัดป่าเรไรครับ
ร้อยเอ็ดนะครับได้นำคณะครูนักเรียนนะครับได้มาร่วม เพื่อจะสืบทอดตำนานเทียนพรรษาว่ามีความเป็นมาอย่างไร ก็ได้เห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีของคุณหนูคุณน้องนะครับ ได้ นำ ผ้าสบงผ้าอาบน้ำฝน พร้อมทั้งความเคารพสักการะน้อมบูชาเป็นพุทธบูชา ในวันอาสาฬหบูชาและช่วงเทศกาลจะเข้าพรรษาเริ่มพรุ่งนี้ ซึ่งเป็น สิ่งที่ชาวพุทธนะครับได้นิยมทำกันมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาลกว่า 2,567 ปีนะครับ
สำหรับ ขบวนที่2โรงเรียนเทศบาลวัดป่าเรไรนะครับโดยการนำของท่านผู้อำนวยการ ก็จะมีผู้ถือป้ายอนุรักษ์ประเพณีนะครับเด็กชายปฏิพัฒน์ มาสนาเด็กหญิงธิราชลักษณ์มุ่งงาม โอ้ยอ่อนซ่อนเสียงดนตรี อาจารย์ ดนตรีที่บรรเลงอยู่นี่เอิ้นว่าอหย่างนี่
เฮ้ยนี่บักเล่นเต
เอิ้นบักเล่นเตบ่
นี่แหละก็บักเล่นเตขนาดแท้ วัดที่ในอดีตนะครับเคยเป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังในด้าน กรรมฐานนะครับ ซึ่ง มี คณะศิษยานุศิษย์พร้อมกับลูกๆหลานๆนะครับ ได้มาร่วมแสดงออกถึงพุทธบูชา ซึ่งในครั้งนี้นะครับก็เป็นพี่น้องจากโรงเรียนเทศบาลวัดเวฬุวันและพี่น้องจากวัดเวฬุวันนะครับ มาร่วมนำเสนอเรื่องราวของงานสืบสานตำนานเทียนพรรษาร้อยเอ็ดประจำปี 2567 ซึ่งริ้วขบวนแรกนะครับก็เป็นขบวน เทิดไท้องค์ราชันนะครับ 72 พรรษา ซึ่งก็จะ มีพานดอกไม้พานใบสีนะครับแล้วก็มี เสรียงอัญเชิญนะครับ แล้วติดตามไปด้วย โรงเรียน อนุบาลร้อยเอ็ดนะครับซึ่งนำทีมโดยท่านผู้ในการสุรพลพิมพิลา ได้มาสืบสานรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ให้ลูกหลานได้รู้ว่า ช่วงเทศกาลอาสาฬหบูชาแห่เทียนเข้าพรรษานี้เขาทำอะไรกันบ้าง ก็คือเข้าวัดทำบุญ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีกรมส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองร้อยเอ็ด โดยท่านผู้อำนวยการ ปาริญญาอาสาธงนะครับ ได้นำคณะบุคลากรนะครับมาร่วมด้วยช่วยเติมแต่งงานให้ คลึกครื้นนะครับสวนเสเฮฮารักษาไว้ซึ่งความดีงามของวัฒนธรรมประเพณี แล้วตามด้วยคณะครูจากโรงเรียนเทศบาลวัดเวฬุวันนะครับนำโดยท่านผู้อำนวยการสุวิชาตีนาถรองผู้อำนวยการจักรกฤษถินคำเชิดและก็ คณะครูทั้งหนุ่มและสุภาพสตรีที่แสนสวย สวยงามนะ สนมกำนันนะครับ ได้แสดงเรื่องราวตั้งแต่ครั้งพุทธกาล รวมมาถึงเรื่องราวของการประสูติและก็ตรัสรู้นะครับ เล่าเรื่องราวนะครับโดยโรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ดนะครับ30 คน นุ่งผ้าถุงสโลงนะครับแล้วก็เสื้อนักเรียน แล้วตามด้วยริ้วขบวนปรินิพพานนะครับ แล้วก็มีปัญจวัคคีย์ทั้ง5นะครับซึ่ง ก็เป็นนักเรียนโรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ดทั้งหมดนะครับทั้ง ที่แสดงประสูติตรัสรู้ปรินิพพานนะครับ
ครับพี่น้องชาววัดเวฬุวันนะครับก็จะมี การนำต้นเทียนหล่อแบบโบราณนะครับซึ่งได้ ร่วมกัน หล่อในวันที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ในขณะที่ประกอบพิธีพราหมณ์พิธีสงฆ์นะครับก็จะมีปรากฏการณ์ พระอาทิตย์ทรงกลดนะครับ เป็นเทียนหล่อโบราณ9ต้นจะนำไปทอดถวายในวันพรุ่งนี้9วัดนะครับพี่น้องประชาชนอยากจะร่วมในกุศลบุญ การทอดถวายเทียน9ต้นนี่นะครับเรียนเชิญนะครับ9วัดต้นที่1ถวายวัดเวฬุวันต้นที่2ถวายวัดเหนือต้นที่3ถวายวัดหนองย่าม้าต้นที่4ถวายวัดบ้านเปลือยใหญ่ ต้นที่5ถวายวัดป่าบ้านป่าบาต้นที่6ถวายวัดป่าเรไรต้นที่7ถวายวัดวิมลนิวาสต้นที่8ถวายวัดบึงพระลานชัยต้นที่9ถวายวัดบุรพาภิรามครับ
ครับก็มีขบวน น้อมนำเทียนพรรษานะครับมีขบวนนางเทียนแล้วก็เสลียงต้นเทียนพรรษา แล้วก็จะมีตุงใยแมงมุม คำว่าตุงนะครับก็เป็น สัญลักษณ์ซึ่งเป็นเสมือนหนึ่งเครื่องรางของขลังของชาวอีสาน ที่เป็นสิ่งที่จะป้องกันพยานอันตรายภูตผีปีศาจที่จะเข้ามาทำร้ายผู้คนเพราะฉะนั้นตุงนี้นะครับก็จะเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์นะครับที่สามารถขับภูตผีปีศาจได้ออกจาก สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงได้ออกจากไพร่ฟ้าประชาชนทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนะครับนี่เป็นความเชื่อของชาวอีสานเรานะครับ จากนั้นก็จะเป็นขบวนงามลีลารำถวายเทียนนะครับ ก็เป็นนักเรียนจากโรงเรียนเทศบาลวัดเวฬุวันนะครับ
ครับก็จะมีขบวนเทิดพระเกียรติ ของพี่น้องชาวคุ้มวัดสระแก้วนะครับ อย่างยิ่งใหญ่ ซึ่ง รังสรรค์ขบวนขึ้นก็เพื่อที่จะน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม เฉลิมฉลองปีมหามงคลสมัยครบ6รอบ72พระชนมพรรษา ถวายความจงรักภักดีเทิดทูนและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ นะครับที่องค์พระมหากษัตริย์ได้ทรงมีต่อประเทศไทยและต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทย ซึ่งพระองค์ท่านทรงเป็นศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งชาตินะครับ แล้วก็ต่อด้วย ขบวนที่สื่อให้เห็น ถึงความมีศรัทธาแรงกล้า ในพระพุทธศาสนานะครับ ในฤดูกาลเข้าพรรษาพี่น้องชาวพุทธก็จะเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรม ซึ่งเป็นประจำทุกปีมา ทางคณะกรรมการยุวพุทธิกสมาคมนะครับพร้อมกับ พ่อค้าข้าหบดีพี่น้องประชาชนชาวร้อยเอ็ดก็จะมีจัดธรรมสัญจร ร่วมสืบสานตำนานเทียนพรรษาในวันนี้อย่างยิ่งใหญ่ครับขอบพระคุณทาง คณะผู้บริหารคณาจารย์นักศึกษาจากวิทยาลัยขบวนรำถวายเทียน เคลื่อนมาเรื่อยๆลูก
มาเรื่อยๆลูก คุณหนูคุณน้องมานะครับ โอ้ เอา ยางสวยยางสวยเอา
สุดยอดคือกัน อนุบาลเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ เคลื่อนไปเรื่อยๆลูกเคลื่อนไปเรื่อยๆครับ สวยมากเลยครับสวยมากเลย โอ้โหทั้งสวยทั้งน่ารักครับ
ก็รำถวายเทียนนะครับ ก็ใช้จังหวะลำเพลินนะครับเป็นจังหวะดนตรีที่เราใจของพี่น้องชาวอีสานของเรานะครับ
เคลื่อนเรื่อยๆครับโอ้สุดยอดเลยครับ
จังหวะลำเพลิน จังหวะนี้นะครับในสมัยเก่านะครับคือ จังหวะลำเพลินเรื่อง คุณสร้างคุณแผนครับ เป็นวรรณคดีที่ยอดเยี่ยมของพี่น้องอีสานเฮา เมื่อนี้ลูกหลานชาววัดกลางมิ่งเมืองก็เลยเอามาลำถวายเทียนจังหวะลำเพลินนี่ละมันจะเป็นตาป้อนตะยอดใส่พี่น้องเบิ่งแล้วก็หัวยุ่มโอ้ยม่วนหลายหลาย
วัดกลางมิ่งเมืองก็เป็นพระอารามหลวง นะครับชั้นตรีที่13ครับ เป็นวัดเก่าแก่ ที่มีประวัติศาสตร์ มายาวนานตั้งแต่สมัยสร้างเมืองร้อยเอ็ดทีเดียวนะครับ โอ้สวยงามมากครับพี่น้องชาว คณาจารย์จากโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด จากโรงเรียนไพโรจน์ไพโรจน์วิชาลัยนะครับ เก่าแก่ ครับสมัยทวารวดีนะครับมีพระธาตุ เป็นหลักฐานชัดเจน วัดเหนือนี่เป็นมงคลนาม นะครับ ท่านใดที่ได้ไปกราบไหว้ ทำบุญที่วัดเหนือ นะครับก็จะได้รับการคุ้มครองจากเทวดาอารักษ์ ให้เป็น ผู้มีบารมี เหนือคนอื่น นะครับ
ครับสำหรับพี่น้องวัดเหนือนะครับที่มานำเสนอเรื่องราวถ่ายทอดสืบสานตำนานเทียนในวันนี้นะครับ ก็จะประกอบด้วยวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด โรงเรียนเทศบาลวัดเหนือและก็พี่น้องชุมชนวัดเหนือนะครับ เริ่มต้นริ้วขบวนนะครับก็จะเป็นป้ายของคุ้ม จากนั้นก็จะเป็นขบวนเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10เนื่องในปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 72 พรรษา และก็ตามด้วย ขบวนต้นเทียนพรรษาซึ่งมีความหมายทางพระพุทธศาสนา โดยมี เสลี่ยงหรือล้อเลื่อนนะครับเทียนพรรษานะครับ นำเข้ามาใน ขบวนต่างๆนะครับ ซึ่งในริ้วขบวนก็จะมี ดอกไม้ซึ่งเป็นพุทธบูชา และก็เครื่องหมายสัญลักษณ์นะครับของ ต้นเทียนพรรษานะครับซึ่งประกอบด้วยธรรมจักร ซึ่งหมายถึงความดีงามความร่มเย็นทางแห่งพ้นทุกข์ และแสงสว่างที่อยู่รอบธรรมจักรก็คืออริยมรรคมีองค์ 8 ประการ สำหรับ เสลี่ยงต้นเทียนพรรษานะครับที่ประดับประดาก็จะประดับตกแต่งด้วยดอกดาวเรือง ดอกรักดอกบานไม่รู้โรยดอกพุดและก็ดอกบัวนะครับ จากนั้นนะครับก็จะเป็นริ้วขบวนนะครับ ถวายผ้าอาบน้ำฝนนะครับ ซึ่งในริ้วขบวนนะครับก็จะเป็น ขบวนที่ประกอบด้วยผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูบุคลากรจากโรงเรียนเทศบาลวัดเหนือนะครับนำโดยท่านผู้อำนวยการ ไพบูลย์ ธโนราชและก็รองผู้อำนวยการวัฒนาสิมมานะครับ พร้อมกับคณะครูบุคลากรและก็นักเรียนจากโรงเรียนเทศบาลวัดเหนือนะครับ เป็นขบวนที่ได้นำเสนอเรื่องราวว่า ในวันสำคัญวันนี้นะครับในช่วงเทศกาลที่จะเข้าพรรษานั้นนอกจากถวายเทียนพรรษาแล้วนะครับ เรายังถวายผ้าอาบน้ำฝน ซึ่งถือเป็นแบบอย อย่างให้พี่น้องชาวพุทธและลูกหลานรุ่นใหม่ได้รู้จักว่า ช่วงเทศกาลนี้ต้องทำบุญแบบนี้นะครับ ตามด้วยเรื่องราวเป็นเรื่องราวที่ ฟ้อนรำ ซึ่งขบวนรำทั้งหมดนะครับก็จะเป็น สาวรำและดนตรีจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดนะครับ มีลีลาท่าทางการฟ้อนรำที่อ่อนช้อยสดสวยงดงามมากนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นแบบของศาสตร์ทางด้านดนตรีและนาฏศิลป์นะครับ ขอเสียงให้พี่น้องวัดเหนือครับผม เสียงปรบมือดังๆ โดยเฉพาะสาวรำนะครับก็เป็น รำแบบที่เป็นต้นแบบของการฟ้อนรำอย่างแท้จริงนั่นก็คือวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดครับผม
ขอบคุณในพลังศรัทธา และขอบคุณที่ท่านช่วยรักษาเวลา ให้กระชับขึ้นนะครับ โอ้เป็นต้นแบบในการร่ายรำหรือรำฟ้อน เป็นต้นแบบในการ เชิญกลองยาวก็คือวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดนะครับ สุดยอดมากครับ สวยงามยิ่งใหญ่ อลังการ นะครับ โอ้ยอ่อนซ้อนนะครับ
ครับพี่น้องครับนี่คือขบวนแห่เทียนพรรษาของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับตอนนี้ฝนก็ตกลงมาแล้วครับพี่น้องครับจะได้คลิปนี้ก็เอาไว้สมีสักก่อนนะครับขอฝาก เด้อครับเด้อช่องวิน ชาแนลครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับพี่น้องสวัสดีครับ